สวัสดีค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องปวดท้องประจำเดือนนะคะ อย่าลืมคลิกนะคะ แล้วคุณจะหมดปัญหานี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธัญพรนิลล่านะคะ ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ ปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าค่ะ เรียนอยู่ชั้นปี สี่ ค่ะ วิวเริ่มทำ Success More ตั้งแต่ตอนอยู่ม หก ค่ะ พออายุ สิบแปด ปุ๊บก็สมัครทำเลย มันได้เงินแล้วมันก็สนุกด้วย ก็เลยลองทำไปเรื่อยจนตอนนี้ตำแหน่งโกค่ะ รายได้แต่อยู่ที่ สามหมื่น ตั้งแต่อยู่ม หก แล้วค่ะ ในอนาคตก็คงคิดว่าเรียนจบก็คง Success More นี่แหละค่ะ มองในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ วิวว่า Success More อ่ะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะแค่เปลี่ยนที่ซื้อของอะค่ะเป็นซื้อของใช้อยู่แล้วอะมันเป็นธุรกิจมันสร้างรายได้ให้กับเรา วิวว่าคนที่ตกงานนะคะ น่าจะมองตรงนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆ แล้วก็ passive ได้ด้วย เมื่อก่อนคือประจำเดือนจะมาไม่ตรง แล้วก็ชอบปวดประจำเดือน เดินไม่ได้ เข้าห้องน้ำไม่ได้ คือปวดหนักมากๆเลยค่ะ จนต้องหยุดเรียน จะปวดที่ท้องน้อย ปวดแม้กระทั่งแบบว่าต้องงอตัวตลอดเวลาค่ะ จะยืดตัวไม่ได้เลย เดินก็เดินไม่ได้ คือจะปวดแบบ ปวดเกร็ง ปวด เกร็งมากเลยอะค่ะ คือทำอะไรแทบไม่ได้เลย พอถึงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ห้าโมงก่อนจะเป็นประจำเดือนก็คือปวดหัวแล้ว แล้วก็อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง เวียงวีน แล้วก็ก่อนจะเป็นประจำเดือนค่ะ จะเป็นสิวเม็ดใหญ่ แล้วก็จะเป็นแบบสิวเต็มหน้า แล้วผิวก็รู้สึกว่าไม่อิ่มน้ำ คลิกนะคะ ถามว่าช่วยอะไรกับวิวได้ก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ไม่เป็นสิวเวลามีประจำเดือน ไม่ปวดหัวเวลามีประจำเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ปวดท้องเกร็งเวลามีประจำเดือน เพราะปกติต้องใช้แบบถุงน้ำร้อนเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อประคบ แต่ตอนนี้คือเลิกใช้ไปเลย แล้วก็อารมณ์อะค่ะคงที่ แล้วทำให้ผิวอะอิ่มน้ำมากขึ้นเวลามีประจำเดือน คือสิวหาย ผิวอิ่มน้ำ รับรองว่าหน้าเด้งและดีคือเนี่ยค่ะ ถึงอาจจะแบบบางช่วงที่ไม่ได้เป็นประจำเดือนนะคะ แต่ทานคลิกอะก็รู้สึกว่าผิวดี แล้วก็ทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดอะในร่างกายรู้สึกดี แล้วก็ทำให้ผิวเปล่งปลั่งมากขึ้นค่ะ ส่วนมากทุกคนจะมองว่าวัยรุ่นนะคะ จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดท้องประจำเดือน เพราะว่าอาเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะ แต่ปัญหาเนี้ยค่ะ คือเพื่อนๆของวิวอะเป็นเยอะมาก แล้วก็ได้แนะนำต่อ คือหลายๆคนที่รับประทานไปอะค่ะ คือผลตอบรับคือทุกคนอะกลับมาซื้อซ้ำเหมือนกันหมดเลย เพราะว่าเพื่อนบางคนนะคะอาการหนักกว่าวิวขั้นต้องไปหาหมอแล้วก็ฉีดยาค่ะ ซึ่งปวดมากๆ แต่พอทานคลิกของเราตัวนี้แล้วก็คือไม่ต้องไปฉีดยาก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติ ปวดท้องปวดหัวเงี้ยค่ะ อาการของเขาก็หายไปเลย สินค้าของ Success More นะคะทำการวิจัยมาแล้วนะคะ คือการทดสอบกับกลุ่มแล้ว คือเรามั่นใจได้แน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ ก็มองกับ Success More ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ กับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ ราคาก็คุ้มค่ากับคุณภาพแน่นอนค่ะ